สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน dogood สาขาศูนย์รวมยาพระรามสองนะคะ เราจะแนะนำเตียงของทางร้านให้ทุกคนรู้จักกันก่อนค่ะ ในส่วนของเตียงด้านหลังนะคะ จะเป็นเตียงรุ่น Primero Duo Bed หนึ่ง มอเตอร์ค่ะ หุ้มหนังเทียมขาไม้โอ๊คค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Primero Single Bed หุ้มหนังเทียมขาไม้โอ๊ก ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Sensiro Single Bed หุ้มผ้าขาไม้ยางค่ะ
เตียงทั้งสามรุ่นที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นแบบ custom type ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะหุ้มผ้าหรือหุ้มหนังนะคะ ในส่วนของขาเตียงนั้นนะคะ เราก็ยังจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นขาไม้โอ๊กสีธรรมชาติค่ะ ขาไม้ยางพาราสีธรรมชาติค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นขาไม้ยางพาราสีดำก็ได้ค่ะ
ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นรุ่น Primero Single Bed Easy Type ค่ะ จะหุ้มผ้า charcoal ขาไม้ยางพาราสีธรรมชาติ อันนี้จะเป็นแบบเฉพาะรุ่นนี้เลยค่ะ